สวัสดีครับมาพบกับ quarter ที่สี่ครับ quarter สุดท้ายระหว่าง GoTsArmy กับ BigAuto ครับ ตอนนี้ผ่านไปสาม quarter ครับ สกอร์อยู่ที่ ห้าประตูต่อสาม ดูว่าครึ่งหลังครับแท็กติกของทั้งสองทีมจะเป็นยังไงบ้างครับ ส่วนของ เอ่อ GoTsArmy ครับก็ยังมาในแผนสาม ห้าสองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอโมริมอโมริม อ่า BigAuto โยงมา โดงโดง GoTsArmy เข้าเร็วครับได้ครับ บอลอยู่ที่ออฟแทงไม่รู้กัน เป็นลูกตั้งเตะจาก ผู้รักษาประตูของทีม BigAuto ครับ บอลของ BigAuto ครับ กลับมาที่เซนเตอร์ครับ อ่าปึ๊บโอ้โหเป็นไงครับ ยังได้อยู่ไม่มีไร เบิร์นมาครับบอลยังเป็นของ BigAuto อยู่ครับยังมีคลุกคลิกคลุกคลิกเป้ลงมาเอาบอลไว้ได้ครับกลับมาที่ทีม ไปเรียกบอล ขวามี ซ้ายมีใจเย็น เอาไปครับ เอาโดนโอ้โหยังไงเนี่ย ยังไงครับ โอ้โหสกัดไว้ได้ครับ โอ้โหพี่มอม บอลอยู่ที่เป๊กกาเลโลครับ เป๊กกาเลโลให้โอ้ครับ โอ้มาให้อาร์ตวะ คืนกลับมาข้างหลัง เอ้ยเป็นบอลของ BigAuto ครับ BigAuto จี้เข้ามาข้างในได้ไหมนะโอ้โหผู้รักษาประตู ยิงโชว์ super save ไม่ได้ครับเกือบไปแล้ว บอลอยู่ที่พี่เชคครับ พี่เชคให้ อุ๊บ บอลอยู่ที่โอครับ โอ้โหโอจะเปิดให้เป้ฮะบอลมาไม่ถึง อือหือ ไปครับ ขอโทษกันด้วย โอ้โหแทงทะลุมาเลยครับ โอ้โหล้ำหน้าไม่เกี่ยว สวย ขยับเรียกบอลหน่อย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาแล้วครับ เอาหน่อยเอาหน่อย เป็นลูกเปิดมุมของ GotsArmy ครับ มาแล้วส่งสัญญาณ Let's go เกส ยกเข้าไปเฮ้ยโอ้โหง้างแต่ไม่มีใคร BigAuto เคลียร์มาได้ครับบอลอยู่ที่โอ GotsArmy เก็บได้ GotsArmy ให้ BigAuto BigAuto ให้ GotsArmy อีกทีครั้ง โอ้โห บอลอยู่ที่ออฟครับ ออฟมองจะให้นัด นัดมาอีกทีเป้เป้ไปยังไงดี กดเข้าไป ถึงไหมไม่เกือบถึงพี่เหวิน ไป มีตัวนะพี่เช็ค ไปไปไหนวะ อ่าสวยยกมา มีใครไหมไม่มี เป็นบอลของ บิ๊กเอ้ย GotsArmy ครับ ตั้งแต่จากประตูขึ้นมาครับค่อยๆขึ้นมาจากแผงหลังครับตอนนี้อยู่ที่ทีมบอลอยู่ที่ทีม กลับไปที่เซนเตอร์ครับเซนเตอร์มองเซนเตอร์กระแทกตรงกลางมาให้เป้ ล้นไปหน่อยฮะ ขอ ติด สวยครับกลับมาถึงเป้ครับ บอลได้ครับ อือหือ นิดเดียวครับ อือหือ เฮ้ย ใครลงอ่ะ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
เดี๋ยวขึ้นมาดิเคสพี่ผมพี่บ้า
สามประตูต่อหก บอลเป็นของกอร์มีครับเคลียร์บอล บอลอยู่ที่พี่เช็คครับ เช็คกลับมาให้ ลอตเต้ ลอตเต้เข้าไปให้โอครับอยู่ข้างในไม่มีใคร ติดครับกลับมาที่พี่เช็คอีกที แทงไปให้เป็กเป็กพลิกได้ครับเป็กมอง ส่งให้นัดใกล้ๆครับ นัดให้ใครครับนัดพาโดนหลุดไหมเนี่ย ไปครับโอ้โห เปิดติดครับ บอลของอาร์ตอาร์ตเสียไหมเสียเอาโดนครับ โอ้ BigAuto มีความเร็ว BigAuto ยิง นิดเดียว มีความเร็วมากครับได้บอลมาอย่างนี้โอ้โห ทีชาร์จเลย พี่ออฟครับ ออฟเดี๋ยวให้พี่หวนมา BigAuto ตัดได้แต่ก็นามี่ก็ตัดได้อีกครั้งครับ โอ้ย BigAuto ก็ตัดได้อีกที โอ้บอลนี้ตัดกันไปตัดกันมาครับ เป็นอ๋อเป็น BigAuto กลับมาเป็นของก็นามี่ครับ เอาใจเสียเองครับ BigAuto คอร์สมาด้านในโอ้โหไม่เสีย เดินตัวหนึ่ง โอ้โหปึ๊บ ไปครับออตเต้ เบเป้ อือหือ ปึ๊บออฟยกกลับมาให้พี่เหวินได้ถึงด้วยครับข้างหน้ามีสามสาม ยังไงครับสามสาม บอลอยู่ที่นัดนัดคืนให้โอโอยิงฟิลโก ซู โท เอาละครับโค้ชสั่งเพลสแล้วผู้สับตัวขึ้นมาเพลสเอาไม่ใช่ ไม่เกี่ยวครับ เฮ้ยเอาไม่ดูคนเลยตากล้อง เงี้ยมองฟ้าเลยเมื่อกี้มาครับง่ายๆครับตรงกลาง พลิกได้ครับ มันอยู่ที่เป๊กเป๊กพลิกให้นัดนัดกลับยิง โอ้โห ข้ามคานไปนิดเดียว ยังไงครับเนี่ย ไปแล้วครับ จะได้แล้วประตูไหมเนี่ย บอลอยู่พี่เหวินพี่เหวินยกเข้ามา ติดมือผู้รักษาประตูเลย บอลมาแล้วครับขึ้นมาทางซ้าย ปึ๊บยกมา กลับมาโอ้โหแล้วออฟเก็บได้ครับบอลอยู่ที่นัท โอ้โห โอ้โหโอ้โห จะซื้อทอไป โอ้โห แต่ไม่เข้าครับ โอกาสของเป้เมื่อกี้ น่าเป็นประตู ไม่เป็นไรเอาไปไหม นัด BigAuto กลับไปได้กลับเป็น โอ้ เปล่าขอโทษกันด้วยครับ บอลของ BigAuto อือหือ เรียงไม่พอดีครับ อ๋อ โอ้โหลูกนี้ฟิเกเรโร ปึ๊บ นิ่งๆแล้วเปล่าตัว เปล่าตัวมองยกมาให้ใครเนี่ย ให้ BigAuto เบียกาโต้มองครับเพื่อนโอ้โห พลิกสวยเลย เข้ามา เข้าครับอ๋อเอาไม่เข้า เกือบไป เกือบเข้าไปแล้วเมื่อกี้ขอเป็นลูกเตะมุม มา ใกล้หมดเวลาเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วครับ เฮ้ยเข้าไปเนี่ยโอ้โห หมดเวลาจานสกอร์เท่าไหร่ครับ หกประตูต่อสามครับ อ่า หกประตูต่อสามครับวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ จนกว่าเราจะพบกันใหม่